ก็หลักๆจะเป็นการประหยัดไฟครับสินค้าเราได้คุณภาพมากยิ่งขึ้นครับถ้าเกิดเรามีตัวตู้แช่เราก็จะสามารถสต็อกสินค้าไอ้ผลไม้นอกฤดูกาลได้นานขึ้นครับได้ปริมาณเยอะขึ้นด้วยครับก็สวัสดีครับก็ผมสุประชาตินะครับภากรพิญโยภาพเป็นเจ้าของธุรกิจผลไม้แปรรูปครับก็ ตอนนี้เราจะผลิตผลไม้แปรรูปตามฤดูกาลเป็นหลัก สินค้าหลักของเราตอนนี้ก็จะเป็นมะม่วงแช่อิ่มแล้วก็จะมีมะขามแช่อิ่มกระท้อนแช่อิ่มมะกอกมะดันครับเป็นสินค้าตามฤดูกาลทั่วไปแล้วก็สินค้าที่เราจะทำเพิ่มในอีกอนาคตหลังจากที่เราได้ปรับปรุงกระบวนการแช่เย็นเนี่ยก็คือจะมีพวกฝรั่งดองฝรั่งแช่อิ่ม ตอนนี้เราใช้ชื่อสินค้าว่าซูกิมแมงโก้ครับแล้วก็ภาษาไทยนี่จะเป็นแม่ซูกิมครับ เราเป็นสินค้าโอท็อปก่อตั้งได้มาประมาณ5ปีแล้วครับ ก่อนหน้านี้เราจะใช้เป็นตู้เย็นกับห้องแอร์ครับ ก็เราใช้ตู้เย็นประมาณ5ลูกครับ5ตู้ ก็เราเจอปัญหาเรื่องการสต็อกสินค้านอกฤดูกาลครับถ้าเกิดเรามีตัวตู้แช่เราก็จะสามารถสต็อกสินค้าไอ้ผลไม้นอกฤดูกาลได้นานขึ้นครับได้ปริมาณเยอะขึ้นด้วยครับ เป็นการเพิ่มความมั่นคงในการผลิตสินค้าให้ได้ยาวนานขึ้นตามความต้องการของตลาดครับ ก็หลักๆจะเป็นการประหยัดไฟครับแล้วก็สินค้าเราได้คุณภาพมากยิ่งขึ้นครับ ตอนนี้ก็คงเป็นการเพิ่มสินค้านอกฤดูกาลหลายๆผลิตภัณฑ์เพิ่มมากขึ้นครับเพราะว่าเรามีห้องในการจัดเก็บแล้ว ไม่นานครับก็ติดต่อไปที่เซลล์น้องขวัญแล้วก็คุยกันในเรื่องของเทคนิคที่เราสงสัยครับถ้าน้องเขาสามารถตอบข้อสงสัยทุกอย่างได้ก็คือเคลียร์ก็จบครับ ก็โอเคนะครับน้องให้ความรู้ทางด้านประสิทธิภาพด้านพลังงานแล้วก็มุมมองที่เปรียบเทียบกับ ห้องเย็นที่เป็นแบรนด์เขาเรียกอะไรตู้คอนเทนเนอร์หรือว่ามือสองอะไรเงี้ยครับให้ความรู้เราครับความจุดดีจุดเด่นของแต่ละสินค้าเนี่ย สินค้าหลักเราจะเป็นมะม่วงแช่อิ่มครับแล้วก็ตามมาด้วยมะขามแช่อิ่มแล้วก็กระท้อนแช่อิ่มครับ ครับก็ถ้าสนใจสินค้าเรานะครับก็ เราเป็นของฝากของจังหวัดชลบุรีนะครับสามารถหาซื้อได้ตรงจุดพักรถมอเตอร์เวย์ขาเข้าพัทยานะครับร้านพรมีคุณแล้วก็อีกส่วนหนึ่งจะอยู่ที่ในปั๊มน้ำมันพีทีนะครับร้านสะดวกซื้อแม็กมาร์ทครับขอบคุณครับ